ยินดีต้อนรับและขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกาย พักใจ กับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะมาใคร่ครวญพระธรรมสดุดีบทที่ 55 ด้วยกัน ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด วันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว นี่เป็นเวลาที่คุณจะมอบทั้งความสุข และภาระของวันนี้ให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า มาเถิด มาอย่างที่คุณเป็น และยอมจำนนต่อฤทธิ์อำนาจ และความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่ทำงานอยู่ในตัวคุณ จงสงบนิ่ง และดำดิ่งอยู่ในพระวจนะแห่งชีวิต และความหวังของพระองค์ พระบิดา ขอบพระคุณสำหรับความรักอันมั่นคง และการทรงสถิตของพระองค์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เรารู้ว่าพระองค์จะอยู่กับเราและดูแลเราเสมอ องค์พระผู้เป็นเจ้า เราอยู่ที่นี่ เข้ามาลี้ภัยในพระองค์ในคืนนี้ สดุดีบทที่ 55 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 14 และข้อที่ 16 เราไม่ใช่ศัตรูที่เยาะเย้ยข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงจะทนได้ มิใช่ผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้า ผู้ที่ยกตนข่มข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงจะซ่อนตัวจากเขาได้ แต่เป็นท่าน ผู้เท่าเทียมกับข้าพเจ้า เป็นเพื่อนสนิทของข้าพเจ้า เป็นมิตรรู้จักมักคุ้นกับข้าพเจ้า เราเคยสนทนาปราศัยกันอย่างชื่นใจ เราเคยเดินท่ามกลางฝูงชนในพระนิเวศของพระเจ้า ส่วนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะร้องทูลพระเจ้า และพระยาเวห์จะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด การมีศัตรูก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ที่เจ็บปวดใจมาก หากศัตรูคนนั้น ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนที่เราไว้ใจ ดาวิดรู้ซึ้งในเรื่องนี้ ท่านเขียนว่า หากเป็นศัตรูที่มาเยาะเย้ยข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายังจะทนได้ แต่เป็นท่านเพื่อนสนิทของข้าพระเจ้า เป็นมิตรรู้จักมักคุ้นกับข้าพเจ้า ดาวิดจำได้ ถึงเวลาที่เคยพูดคุยกันอย่างชื่นใจ ขณะที่พวกเขาเดินอยู่ในพระนิเวศด้วยกัน แต่ตอนนี้สหายของพระองค์กลับหันมาเป็นศัตรูกับพระองค์ พระองค์เจ็บปวดใจจากการถูกทรยศ ดาวิดปรารถนาสิ่งที่เราทุกคนล้วนอยากได้ในช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดที่ว่า โอ ข้าอยากมีปีกอย่างนกพิราบ จะได้บินหนีไปพักอย่างสงบ แต่ที่สุดแล้ว ดาวิดเลือกที่จะเทใจ เทความเจ็บปวด ความสับสน ความกลัว ความโกรธ และทุกอย่างที่ท่านกำลังรู้สึกให้กับพระเจ้า สิ่งน่าประหลาดใจที่เกิดขึ้น หลังจากเรามอบภาระให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คือการมองโลกของเราเปลี่ยนไป ขณะที่ดาวิดอธิษฐาน หัวใจของท่านเริ่มได้รับการยกชู เมื่อท่านระลึกถึงความดีและความสัตย์ซื่อของพระเจ้า เป็นเจ็บปวดเมื่อคนอื่นทำให้เราผิดหวัง ให้เราเข้ามาและทำตามอย่างของดาวิดในคืนนี้ คือละทิ้งความกังวลของคุณเอาไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะค้ำชูคุณไว้ให้ผ่านทุกความยากลำบากและปัญหาไปได้ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก เราอยากจะมอบภาระทั้งหลายของเราให้กับพระองค์ในคืนนี้ เพราะเราวางใจในพระองค์ เราไม่สามารถแบกพวกมันเอาไว้ได้ตามลำพัง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดปลอบโยนเราในความสูญเสียและการถูกปฏิเสธที่เราเจอ ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงทราบและทรงห่วงใยในความเจ็บปวดของเรา โปรดอวยพรให้เรามีสันติสุขของพระองค์ในเรื่องราวเหล่านั้น ขณะที่เรามอบสิ่งเหล่านั้นไว้ให้กับพระองค์ สดุดีบทที่ 55 ข้อที่ 22 กล่าวว่า จงมอบภาระของท่านไว้กับพระยาเวห์ และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอบพระคุณที่ทรงห่วงใยภาระทุกอย่างของเรา ไม่มีอะไรเล็กเกินกว่าจะลอดสายตาที่เต็มไปด้วยความรักของพระองค์ เราวางใจในการค้ำจุนและพระกำลังของพระองค์ในทุกอย่าง และเราขอยึดพระสัญญาของพระองค์ไว้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน